4 วิธีฝึกความอึดและความเร็วมีอะไรบ้างอยากรู้ดูให้จบ
สวัสดีครับผมแจ็ควัชรพงษ์แก้วสะอาดกับคลิปวิดีโอในซีรีส์ซ้อมยังไงให้เป็นขาแรง วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศนะครับมาคุยกันในสวนบ้างตามภาษาคนไฮโซ โอเคครับ วันนี้เราพูดถึงเรื่องอะไรครับเรื่องวิธีการซ้อมที่โซน 5 ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่า ไอโซนซ้อมโซน 5 เนี่ยมันสำคัญตรงไหนนะครับเราต้องย้อนกลับไปดูไอ้คลิป 6 ทักษะที่ขาแรงจะต้องมีนะครับที่ว่ามี ต้องอึดนะครับต้องแรงต้องเร็วนะครับแล้วก็ในซีรีส์ที่แล้วเราได้คุยกันไปแล้วนะครับว่า ทักษะขั้น advance ตัวแรกก็คือว่าแช่โซน 4 ก็คือความอึดบวกความแรงแช่โซน 4 ให้ได้นะครับ คราวนี้เป็นทักษะขั้น advance ตัวที่ 2 ซึ่งก็คือ อึดบวกเร็ว อึดบวกเร็วก็คือแช่โซน 5 ทำไมต้องแช่โซน 5 ใช้ตอนไหนนะครับ ใช้ตอนหนีกลุ่ม นะครับซึ่ง มันเป็นบางครั้งนะครับมันเป็นตัวตัดสินแพ้ชนะได้นะครับ เช่นถึงจุดสำคัญที่เราจะต้องหนีนะครับอย่างที่บอกครับเรา sprint ไปก่อน sprint ไปแต่ว่าไม่ใช่ว่า sprint ไปแล้วหมดนะครับ sprint ไปนิดนึงนะครับแล้วก็หลังจากนั้นแช่โซน 5 คนเราเนี่ยครับแช่โซน 5 ได้ประมาณนะครับไม่เกิน10นาทีนะครับไม่เกิน10นาที แต่ว่าไอ้ตรงนี้ครับสำคัญนะครับเพราะอะไรครับพอเราแช่โซน 5 หนีไปเรื่อยๆจะหลุดไม่หลุดมันอยู่ตรงนี้ นะครับจะหลุดไม่หลุดอยู่ตรงนี้เขาไล่ทันไม่ทันมันอยู่ตรงที่ว่าเราอึดแค่ไหนเราสามารถแช่โซน 5 ได้นานแค่ไหนนะครับแช่ได้นานโอกาสที่เราจะหลุด นะครับก็มีเยอะพอสมมุติเราหลุดแล้วนะครับคราวนี้เราก็ต้องแช่โซน 4 ต่อไปจนถึงเส้นชัยใช่ไหมครับ อ่ะโอเคคราวนี้ เราก็รู้แล้วนะครับว่าไอ้แช่โซน 5 มันสำคัญตรงไหนสำคัญตรงที่ตัดสินแพ้ชนะได้นะครับตัดสินแพ้ชนะได้ เดี๋ยวเราไปเริ่มโค้ดซ้อมโค้ดที่ 1 ในการ ฝึกซ้อมเพื่อให้เราสามารถแช่โซน 5 ได้นะครับโค้ดที่ 1 คือโค้ดซ้อมโค้ดที่ 1 ผมขอเรียกว่าโค้ด 5.1 โค้ด 5.1 คืออะไรครับก็คือการ ไปปั่นกลุ่ม นะครับ ไปปั่นกลุ่มการปั่นกลุ่มเนี่ยครับ สิ่งที่เราจะได้รับก็คืออะไร ในความที่เราคาดหวังก็คือว่าเราจะปั่นด้วยกันอย่างมีความสุข ใช่ไหมครับ แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่ การปั่นกลุ่มก็คือการแข่งขันย่อยๆดีๆเรานี่เองนะครับไปปั่นกลุ่มที่ไรไส้แตกทุกทีใช่ไหมครับเพราะว่า ปั่นไปได้สักพักหนึ่งมันจะต้องมีตัวจี๊ดนะครับ ต้องมีตัวจี๊ดอย่างนี้แล้วจะต้องมีขาแรงคอยลากให้เราแบบว่าจะต้องปั่นในโซนที่เราไม่ค่อยสบายใจที่จะปั่นสักเท่าไหร่แต่เราก็ต้องทนปั่นไปเพราะกลัวหลุดใช่ไหมครับ นี่แหละครับ คือวิธีการซ้อมแช่โซน5ที่ดีนะครับคือไปปั่นกลุ่มโค้ชซ้อม 5.1 ถ้าผมบอกว่าโค้ชซ้อม 5.1 คือกรุณาไปปั่นกับกลุ่มนะครับ ไปปั่นกับกลุ่มแล้วคุณก็จะได้มีสารพัด รูปแบบสารพัดรสชาติในการปั่นเป็นการ ฝึกซ้อมในการ เสริมสร้างความ อึดและความเร็วของรอบขาเป็นอย่างดีนะครับ โอเคคราวนี้ บางคนบอกโอเคเราไม่อยากไปปั่นกลุ่มแบบนั้นปั่นกลุ่มผมคุยกันดีนะครับเราวันนี้เราจะซ้อมยังไงเราคุยกันดี โอเคไม่เป็นไร เรายังมีอีกวิธีหนึ่งก็คือว่า ไปปั่นกระชับมิตรครับงานปั่นกระชับมิตรงานปั่นการกุศล มันไม่มีที่ทุกคนจะแวบว่าปั่นพร้อมใจสามัคคีกันไปยิงกันไส้แตกทุกงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เป็นการฝึกซ้อมโซน 5 เป็นการฝึกซ้อมการแข่งขัน ได้อย่างดีเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือ วิธีการ ง่ายๆที่เราจะสามารถ ฝึกซ้อมในโซน 5 ได้ แต่บอกไว้ก่อนนะครับในการปั่นแบบนี้นะครับเราไม่ควรที่จะปั่น มากเกินไปนะครับ อาจจะแค่อาทิตย์ละ1ครั้งก็พอแล้วนะครับ มีเพื่อนผมนะครับเพื่อนผมเป็นทีมชาติลักเซมเบิร์กเก่าสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้วิธีการซ้อมแบบนี้โดยการไปแข่งครับ สมัยก่อนมีการแข่งเยอะมากแข่งได้ทุกอาทิตย์นะครับมันก็คือ เป็นการฝึกซ้อมโซน 5 ไปในตัวนะครับได้ทุกโซนเลยจริงๆแล้วนะครับได้มีสปรินมีหมดทุกอย่างอยู่ในนั้นนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการที่คุณจะเป็นขาแรงคุณจะเป็นนักแข่งได้เนี่ย คุณต้องครบเครื่องนะครับอึดคุณก็ต้องอึดนะครับแรงคุณก็ต้องมีนะครับคือเรียกว่าต้องได้หมดทุกโซนคุณถึงจะเป็นขาแรงได้ โอเคเดี๋ยวไปพบกับโค้ชซ้อมโค้ชที่2โอเคครับโค้ชซ้อมโค้ชที่2ผมขอตั้งชื่อว่าเป็นโค้ช 5.2 นะครับโค้ช 5.2 ซ้อมยังไงเดี๋ยวดูโพยแป๊บนะครับ 5.2 5.2 ทำเซตที่โซน5นะครับทำเซตที่โซน5ใน1ยกนะครับนาน30วิถึง4นาทีนะครับรอบ100รอบต่อนาทีทำไมเราถึงต้องใช้รอบสูงครับเวลาที่เราปั่นที่โซนสูงๆนะครับในการที่เราจะยืนพื้นให้ได้โซนสูงๆเราต้องใช้รอบสูงนะครับอย่างน้อย100นะครับเพราะว่าถ้าคุณขืนคุณไปยัวไปย่ำรอบแบบต่ำกว่านั้นครับรอบ90อะไรพวกนี้สุดท้ายล้าเร็วมากไม่เชื่อไปลองไม่เชื่อไปลองนะครับโอเค เราเริ่มจากเวลารวมของการซ้อมเนี่ยคือ5นาทีนะครับอย่างเช่นทำยก10คูณ30วิ นะครับก็คือ3ปั่นนาน30วิที่โซน5นะครับ10ยกนะครับ ก็คือพอครบ30วิปุ๊บคุณพักที่โซน1นะครับนานแค่ไหนก็นานเท่ากับ ไอ้จำเวลายกที่คุณปั่นอย่างเช่นยก30วิก็คือพัก30วินะครับ ยก4นาทีก็คือพัก4นาทีที่โซน1เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับพอคุณ ซ้อมไปสมมุติว่าอาทิตย์นี้ นะครับซ้อม30วิไปแล้วอาทิตย์หน้าคุณอาจจะอัปเกรดนะครับเพิ่มเป็น1นาที2นาทีก็คือว่า อย่ามัวไปย่ำแค่30วินะครับคนเราต้องมีการพัฒนาครับครั้งแรกให้ซ้อมเวลารวมแค่5นาทีนะครับพอเริ่มเที่ยวแล้วเพิ่มเป็น 15-20 นาทีอย่างเช่นนะครับ5คูณ3ก็คือทำ5ยกยกละ3นาทีนะครับ5คูณ4ทำ5ยกยกละ4นาที โอเคเวลาพักก็คือเท่ากับเวลายกหรือพอคุณเริ่มเที่ยวไปมากกว่านั้นเวลาพักหารครึ่งเดียวนะครับอย่างเช่นเวลายกไปแล้ว4นาทีเวลาพักเหลือ2นาทีนะครับอันนี้มันก็จะเริ่มแบบว่า เริ่มเอาจริงเอาจังนะครับเริ่มเข้มข้นคล้ายๆกับการแข่งขันจริงๆแล้วเพราะไอ้เวลาการแข่งขันจริงๆครับจริงๆคุณอาจจะไม่มีเวลาพักแต่ว่าคุณต้องแอบพักนะครับเพราะว่ามันไม่ไหวนะครับมันก็ต้องแอบพักบ้างนะครับแต่ว่าเวลาพักมันนิดเดียว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การซ้อมก็คือการจำลองการแข่งนะครับจำไว้นะครับการซ้อมคือการจำลองการแข่งเราจะมัวหน่อมแนมไม่ได้นะครับ คราวนี้ เดี๋ยวเราไปพบกับ โค้ชซ้อมโค้ชที่3โอเคครับโค้ชซ้อมโค้ชที่3วิธีการซ้อมปั่นโซน5แบบที่3โค้ดว่า 5.3 เรียกว่าการปั่นโซน5แบบ พีระมิด พีระมิด พีระมิดสามเหลี่ยมอย่างนี้ ซ้อมยังไงครับก็คือว่าเราปั่นโซน5 เป็นเวลา 1 นาที 2 นาที 3 นาที 4 นาที นะครับแล้วก็ 4 นาที 3 นาที 2 นาที 1 นาทีนะครับระหว่างนั้นเราก็พักเท่าเวลายกนะครับเช่นปั่น 1 นาทีพัก 1 นาทีแล้วก็ปั่น 2 นาทีพัก 2 นาทีอะไรแบบนี้นะครับรอบ 100 นะครับย่ำที่โซน 5 โอ้โหรับรองว่ามันเสด็จสะใจแน่นอนนะครับคือผมไม่ได้ถ่ายไอตัววิดีโอการซ้อมไอตัวพีระมิดเนี่ยครับเพราะว่า มันใช้เวลานานเดี๋ยวกลัวว่าจะเบื่อแต่ว่า เอาไปลองทำดูผมว่าโอ้โหรับรองสะใจขาแรงแน่นอนนะครับแบบว่ามีแบบปั่นโซน 5 กันแรงเรียกว่า อิ่มบอกเลยว่าอิ่มหรือจะอ้วกด้วยซ้ำนะครับแต่ว่า อันนี้นะครับ จุดสำคัญเลยแพ้ชนะมันอยู่ตรงนี้นะครับว่าคุณปั่นโซน 5 ได้หรือเปล่า นะครับ ตรงนี้สำคัญ ซ้อมได้รอบแค่ไหนครับรอบ 100 นะครับโซนสูงๆบอกแล้วครับคุณต้องเพิ่มรอบเข้าไปอย่าไปย่ำมากย่ำมากเหนื่อยล้าแป๊บเดียวหมดนะครับรอบสูงๆเอาไว้นะครับแล้วก็ลองทำดูโอเคเดี๋ยวเราไปพบกับโค้ชซ้อมโค้ชที่ 4 ตัวสุดท้ายในซีรีส์การซ้อมโซน 5 นะครับโอเคครับโค้ชซ้อมโค้ชที่ 4 ผมขอเรียกว่าเป็นโค้ชซ้อม 5.4 นะครับโอเคซ้อมยังไง ไปซ้อมปั่นโซน 5 บนเขานะครับคุณก็ไปหาเนินนะครับหาเนินที่ใช้เวลาขึ้นเนี่ยประมาณ 2-4 นาที นะครับ พอคุณก็ปั่นจากบ้านไปนะครับกว่าจะถึงเนินนะครับคุณก็ warm ไปนะครับพอถึงไอตัวเนินนี้คุณก็กดขึ้นไปเลยครับโซน 5 รอบ 100 นะครับ ประมาณ 2-4 นาทีนะครับจัดขึ้นไปนะครับไม่ต้องยืนโยกนะครับนั่งปั่นนะครับนั่งปั่น รอบ 100 แล้วพอขึ้นไปนะครับ ถึงยอดนะครับอาจจะใช้เวลา 2 นาทีหรือ 4 นาทีก็วนลงมาครับ วนลงมา ก็คือใช้เวลาไอ้ที่เราวนลงมาเนี่ยเป็นเวลาพักนะครับแล้วก็ทำขึ้นไปใหม่ กลับขึ้นไปใหม่นะครับเวลารวมในการซ้อมเนี่ยประมาณ 10-20 นาทีนะครับอย่างเช่น5x2 ทำ5ยกยกละ2นาทีนะครับ 5x4 ทำ5ยกยกละ4นาทีนะครับ เวลาพักก็คือเท่ากับเวลายกรอบ100นะครับสรุปว่าการซ้อมที่โซน5นะครับคุณซ้อมได้อาทิตย์ละ1ครั้งเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างหนักซ้อมมากกว่านี้เดี๋ยวร่างกายไม่ไหวนะครับเอาแค่อาทิตย์ละ1ครั้งนะครับแล้วก็หลังจากที่คุณซ้อมโซน5เรียบร้อยนะครับเช่นวันนี้ซ้อมโซน5พักปั่นเบาไป48ชั่วโมงนะครับ2วันนะครับก็คือว่าปั่นหัวใจ endurance อะไรพวกนี้นะครับหรือว่าโซน1ไปเลยอะไรแบบนี้นะครับ รักษาร่างกายเอาไว้นะครับอย่าลืมว่าพอเราทุบกระท้อนแล้วเราต้องพักนะครับทุบแล้วไม่พักเละนะครับโอเคครับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับพอ ได้รู้แล้วนะครับว่า 4 วิธีในการซ้อมโซน 5 มีอะไรบ้างนะครับ ส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาซ้อมทักษะสุดท้ายกันครับ ที่ว่าคุณจะต้องมีก็คือทักษะในการ sprint นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า sprint ซ้อมยังไงนะครับ บางคนตกมาตายเพราะ sprint ไม่เป็นมีเยอะนะครับ โอเค ชอบกดถูกใจนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะเป็นขาแรงกด subscribe เอาไว้นะครับ เพราะว่าผมจะพยายามทำคลิปให้บ่อยๆนะครับ จะได้แบบว่ามาเป็นขาแรงด้วยกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอไปถึงจุดหนึ่งนะครับ ผมก็จะแบบว่ามาซ้อมด้วยกันเลยนะครับ วันต่อวันมาดูกันเลยว่า ในการที่เราจะเป็นขาแรงเราซ้อมไปพร้อมๆกันเนี่ย เราจะได้เป็นขาแรงไปด้วยกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ